สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Lucky Draw
บ Lucky Draw โอ้โห มาทีไรตื่นเต้นทุกที
เปี่ยมล้นไปด้วยพลัง
มาทีไรแอบดีใจทุกที
ค่ะเพราะว่าถ้ามาปุ๊บจะต้องมีคนได้รับโชคปั๊บเลยทีเดียว
ครับ ถูกต้องนะครับ แล้วก็อย่าลืมด้วยนะครับสำหรับรายการ Lucky Draw ครับ เราเจอกันทุกวันพฤหัสที่สอง
ค่ะ
และวันพฤหัสที่สี่ของเดือน แล้วก็อยู่กับผมเช่นเคยครับภาคภูมิบุรณถาวรครับ
และดิฉันเตชิตารัตนกิติกรค่ะหลายคนบอกว่าแหมเพิ่งเคยเข้ามาดูรายการนี้อยากติดตามจริงๆว่าเป็นรายการอะไรทำไมมีผู้คนให้ความสนใจบ่ายสามของทุกๆวันพฤหัสที่สองของที่สี่ของเดือนเนี่ยทำไมจะต้องมาอยู่ที่หน้าจอกัน
จริงป่ะ กับ พฤหัสอะไรนะพฤหัสที่สองพฤหัสที่สี่
พฤหัสที่สองและพฤหัสที่สี่ของเดือนนะคะทำไมจะต้องมานั่งอยู่หน้าจอเพื่อที่จะดูรายการ
ถูกต้องครับ
Lucky Draw ของเราวันนี้คุณภาคภูมิช่วยบอกคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ตั้งใจฟังกันดีๆนะครับสำหรับแฟนๆรายการ JCTV และก็สมาชิกของบริษัทนะครับ Joy and Coin Corporation จำกัดนะครับเราจะมาบอกสิ่งดีดังต่อไปนี้นะครับรายการ Lucky Draw ครับเป็นรายการที่มอบโชคให้กับท่านสมาชิกที่ทำคุณสมบัติต่อเนื่องครับในการส่งเสริมการขายของบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดครับในรูปแบบที่เรียกว่านะครับ Party Plan Income หรือว่า พี พี ไอ
ค่ะ
และอีกหนึ่งคุณสมบัตินะครับนั่นคือ Mutual Income หรือว่า เอ็ม ไอ นั่นเองครับ
หลายคนก็ยังคงสงสัยนะคะว่า Budget Plan Income คืออะไร Mutual Income คืออะไรวันนี้
อืม มาอธิบายหน่อย
เรามากระจ่างกันดีกว่านะคะซึ่งการทำคุณสมบัติที่เรียกว่า
เรียนเชิญเลยครับ
Budget Plan Income หรือว่าที่ท่านสมาชิกจอยคอยหรือคุณภาคภูมิเรียกเมื่อสักครู่นี้ว่า พีพี
ครับ
ไอ นะคะนั่นก็คือผู้ที่รักษายอดนะคะอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ พี วี ติดต่อต่อเนื่องกัน สาม เดือนค่ะ
เท่านั้นเอง
ถูกต้องและอีกหนึ่งคุณสมบัตินะคะนั่นก็คือคุณสมบัติที่เรียกว่า
ครับ
Mutual Income หรือว่า เอ็ม ไอ ที่เราจะมาแจกรางวัลกันในวันนี้นั่นเองนะคะ
อืม ถูกต้องครับ
นั่นก็คือผู้ที่รักษายอดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ พี วี ติดต่อกันกี่เดือนคะ
แปดร้อยห้าสิบพี
อ่ะแปดร้อย
วีร้อยสิบ พี วี น้อยไปอ่ะ
<laughs> น้อยไปเนาะ
ขอเพิ่มอีกนิดนึงได้ไหม
แปดร้อยห้าสิบ พีวี
อืม
ค่ะคุณผู้ชมติดต่อกันต่อเนื่อง เจ็ด เดือนค่ะ
โอ้โหอ่ะเมื่อเงื่อนไขเป็นไปตามนี้แล้วแล้วเงื่อนไขการจับรางวัลเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับในรายการ Lucky Draw เงื่อนไขจะมีดังต่อไปนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ทุกวันพฤหัสที่สองของทุกเดือนท่านผู้ชมต่อจากนี้ไปนะครับ
ค่ะ
เราจะมีการจับแผนนะครับ Party Plan Income ซึ่งพฤหัสที่สองที่ผ่านมาตอนนู้น
เออ
เราก็จับไปแล้วด้วยนะครับ
แล้วก็แจกไปแล้วด้วยเออ
ถูกต้องแล้วก็ทุกวันพฤหัสที่สี่
ค่ะ
ของทุกเดือนนะครับเราจะมีการจับแผนครับ Mutual Income หรือว่า เอ็ม ไอ นั่นเองแล้วก็ตรงกับวันนี้พฤหัส่ที่
ใช
ยี่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั่นเองครับ
ก็ยังคงมีคนสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะ
ว้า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 
เขาจับกันอย่างไร เขาแจกกันอย่างไร ไม่ใช่ อันนั้นธรรมดาไป
เอาธรรมดาไป
ทำไม่สามารถทำได้ด้วยเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
ครับ
เพราะว่าเหล่าท่านสมาชิกของเราโหมีเยอะมากเป็นล้านล้านคนเลยทีเดียวนะคะนั่นก็คือเวลาจับเนี่ยเราต้องเอาอะไรต่างๆ
ทำไม โอ้ ถูกต้องครับ
มาคำนวณมาแรนดอมซึ่งนี่แหละเดี๋ยวเราจะบอกกันนะคะ
ยังไงเงื่อนไข
ขั้นตอนของการที่เราจะจับรางวัลนะคะ ที่เราจะนำมาใช้ในการจับรางวัลผู้โชคดีในรายการ Lucky Draw คุณผู้ชมตั้งใจฟังดีๆนะคะ เราจะทำการโหลดข้อมูลรหัสสมาชิกของผู้ที่มีสิทธิ์ในการจับรางวัลที่เราเกริ่นไว้ข้างต้น หลังจากนั้นนะคะ ข้อมูลบริษัทข้อมูลสมาชิกเหล่านั้นนะคะ ก็มาจากคุณสมบัติที่ท่านทำเข้าคุณสมบัติ พีพีไอ
Party Plan Income หรือ Mutual Income นั่นเอง
หรือว่า เอ็มไอนั่นแหละนะคะ
ครับ
เราจะทำการใส่จำนวนรอบในการแรนดอมลงไปนะคะ หารหัสสมาชิกผู้ที่โชคดี เสร็จแล้วเราก็จะทำการใส่จำนวนรางวัลนะคะ ที่เราจะมอบลงไป หลังจากนั้นค่ะ ระบบก็จะทำการแรนดอมหาผู้โชคดีขึ้นมานะคะ โดยท่านใดสมาชิกท่านใดที่มั่นใจว่าตัวเองอยู่ในคุณสมบัติ
ครับ
แล้วยังไม่ได้ไปเพิ่มเติมข้อมูลเรื่องเบอร์โทรศัพท์นะ ต้องรีบแจ้งเลยนะคะ
อืม
ที่ฝ่ายคอมมิชชั่นของเรานะคะ ท่านจะได้รักษาสิทธิ์ของท่านอย่างชัดเจนค่ะ
วิธีต่างๆที่คุณเตชิตาพูดมารับรองว่าโปร่งใส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มอย่างแน่นอนเพราะเราใช้การแรนดอมนั่นเองครับ
อืม
โดยเงินรางวัลแต่ละสัปดาห์พฤหัสที่สองและพฤหัสที่สี่นะครับจะมีเงินรางวัลดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นที่รางวัลที่สามนะครับ หนึ่งหมื่น บาท สิบสอง รางวัลครับ
ว้าว
ไม่พอครับรางวัลที่สองครับ ห้าหมื่น บาทอีกสองรางวัลและก็ปิดท้ายทุกๆครั้งในการจับรางวัลครับทั้ง
อืม
Party Plan Income หรือ Mutual Income นะครับเราจะมี หนึ่งแสน บาทอีกหนึ่งรางว
หนึ่งรางวัลั
ล
แจกกันแบบนี้นะคะทุกเดือนเลยทีเดียวแล้วก็ผู้ที่ได้รับรางวัลไปก็มีความรู้สึกว่าโอ้ยฉันโชคดีจังเลย
ถูกต้องครับ ถูกต้อง
แล้วไม่ใช่รับแล้วรับเลยนะคุณถ้าท่านอยู่คุณสมบัติของ
ถูกต้องครับ
พี พี ไอ ท่านรับไปแล้วใน
อืม
สัปดาห์ที่สองของเดือนไปแล้วเนี่ย
ครับ
ท่านถ้าท่านทำคุณสมบัติอยู่ในแพล้นของ
โอ
เอ็ม ไอ มีโอกาสได้รับอีก
ถูกต้องนะครับ
นะเรียกได้ว่าโชคหลายชั้นกันเลยทีเดียวนะคะ โดยถ้าท่านเป็นผู้โชคดีแล้วเนี่ยเราขอมีเงื่อนไขในการรับรางวัลนิดนึงนะ
อ่ะบอกเลยบอกเลย
นั่นก็คือสำหรับผู้ที่โชคดีนะคะ
ครับ
ได้รับรางวัลเนี่ยท่านจะต้องแสดงสิทธิ์ของท่านในการรับรางวัลนะคะ เข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ เจ็ด สอง แปด หก หนึ่ง ขอย้ำค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ เจ็ด สอง แปด หก หนึ่ง นะคะเพื่อที่
เบอร์นี้สำหรับคนที่ไม่ได้ชมรายการ
ค่ะ
และต้องติดต่อกลับภายในเที่ยงคืนแต่แฟนๆรายการท่านไหนที่ดูรายการอยู่
ถูกต้อง อืม
สามารถโทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ สอง
ค่ะ
เก้า สอง หนึ่ง แปด
อืม
ห้า เจ็ด ห้า ย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ
ค่ะ
ศูนย์ สอง เก้า สอง หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้า เพราะอะไรเหรอเพราะเราจะร่วมแสดงความยินดีกับท่านผู้ชมด้วยครับ
ถูกต้องนะคะ แต่ว่าหากท่านไม่รักษาสิทธิ์ตามที่เราแจ้งไว้นะคะ นั่นก็คือไม่โทรมาแสดงสิทธิ์ก่อนที่จะถึงเที่ยงคืนวันนี้เนี่ย
ถูกต้องครับ
เราก็ต้องขออนุญาตนะคะนำรางวัลดังกล่าวเนี่ยสละสิทธิ์จากท่านแล้วยกยอดไปให้ผู้โชคดีครั้งต่อไปนั่นเองค่ะ
โอ้ เที่ยงคืนหนึ่งนาทีได้ไหม
ไม่ได้นะ
เที่ยงคืนสองนาที
ไม่ได้
เที่ยงคืนสามสิบวินาที
ถือว่านะคะ <laughs> เราแจกแล้วนะคะขอให้ท่านเนี่ยได้ติดตามนะคะ
กับ
เพราะว่าท่านอาจจะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีนั้นก็ได้ค่ะ
และสำหรับใครที่เป็นแฟนรายการนะครับของช่อง JCTV แล้วก็ใครที่เป็นสมาชิกของบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดนะครับคุณสามารถรับชมครับช่องทางในการถ่ายทอดสดดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นช่องทางแรกครับคลิกไปที่เว็บไซต์ครับ
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ซี ไทย ดอท คอม
อืม
แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางครับก็ดาวน์โหลด Application มาแล้วก็กดไปที่ JC MCommerce ครับกดเข้าไปที่ไร้หนึ่งแล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ซี ไทย ดอท คอม ก็กดเข้าที่ไร้หนึ่งดูการถ่ายทอดสดได้ทั่วประเทศและทั่วโลกเช่นเดียวกันครับ
ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้นะคะ ก็สามารถรับชมรายการของ JCTV ได้เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเองนะคะ และเหมือนเคยอย่างที่เตือนไว้ขับรถอยู่จอดรถก่อนนะ
กับ จอดรถก่อนนะไม่ไม่ได้ขับขับรถอันนี้ไม่ได้นะ
ไม่ใช่ท่าเดิมอะไม่ใช่ท่าสัปดาห์ที่แล้วท่าเดิม
โอ้ ท่าเดิมท่าเดิม นะเกิดอุบัติเหตุได้ท่านผู้ชมครับวันนี้ขออนุญาตย้ำอีกทีหนึ่งครับเราจะจับแผนในส่วนของ
<laughs> เออ
Mutual Income หรือว่า เอ็ม ไอ นะครับใครที่เป็นสมาชิกนะครับรักษายอด พี วี แปดร้อยห้าสิบ พี วี ต่อเนื่องระยะเวลาเจ็ดเดือนเราจะเข้าสู่การจับรางวัลนะครับย้ำรางวัลหนึ่งรอบนะครับ หนึ่งหมื่น บาท สิบสอง รางวัลห้าหมื่น
ค่ะ
บาท สอง รางวัลและ หนึ่งแสน บาท หนึ่ง รางวัลครับ
และตอนนี้นะคะก็ได้เวลาที่เรียกได้ว่าหลายท่านเนี่ยตั้งตารอแล้วนะคะ ที่สำคัญคุณวันนี้เราได้รับเกียรติจากทางด้านของผู้บริหารด้วยนะคะ
ครับ
โดยเราได้รับเกียรติจากทางด้านของผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ JCTV คุณอาสาหัชรีระหามาเป็นผู้มอบโชคด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญท่านเลยค่ะ
เรียนเชิญเลยคร
สวัสัดีค่
บสวัสดีคร
สวัสัดีครั
บ
ะ
บ สวัสดีครับ
โอ้โหตื่นเต้นมากๆครับเราเข้าสู่การจับรางวัลในส่วนของ
ค่ะ
Mutual Income หรือว่า เอ็ม ไอ นะครับ
ใช่
แปดร้อยห้าสิบ พี วี ต่อเนื่องระยะเวลากว่า เจ็ด เดือนแล้วก็เงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท สิบสอง รางวัล
ครับ
และวันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่ทางด้านของรายการ Lucky Draw ของเราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์
ครับ
JCTV คุณอาสาอยากให้ท่านได้พูดอะไรกับคุณผู้ชมทางบ้านสักหน่อยค่ะ
ครับ Mutual Income ก็อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราจับของเดือนนี้นะฮะ
ใช่ครับ
ก็เอ่อครั้งแรกเนี่ยมักจะมีอะไรที่พิเศษ
ค่ะ
ตลอดนะฮะ
ถูกต้องครับ
ครับแล้วก็อยากจะให้คนที่บ้านนะคอยเปิดทีวีเลย รอเลย
อืม
อืม
เปิดแท็บเล็ต เปิดคอมพิวเตอร์ดูเลยว่าใครจะเป็นผู้โชคดี สิบห้า คนนี้
อือหือ
นะครับ
นะฮะ แล้วก็จะมีจับกันทุกเดือนนี่แหละ
ถูก
ค่ะ
ผมก็จะคอยเอาเป็นกำลังใจช่วยกำลังใจช่วยนะฮะ
ต้องครับ
แล้วก็ให้ทุกท่านเนี่ยคอยลุ้นที่บ้านนะครับ
อืม นะครับ
อืมตอนนี้ท่าน
<laughs>
แล้ว
ค่ะ
รางวัลตอนนี้คุณใหม่พร้อมแล้วหรือยังครับ
ค่ะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วกล้องจะจับไปนะครับแล้วก็เราจะทำการแรนดอมทันทีนะครับ
ครับ
รางวัลที่เรานะคะจะจับแจกกันตอนนี้ณเบรกนี้นะคะนั่นก็คือรางวัลที่สามมูลค่ายังไงคะคุณภาคภูมิ
กับ หนึ่งหมื่น บาทสิบสองท่านสิบสองรางวัล
ค่ะ
ผู้โชคดีจะเป็นใครครับ
เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยเรียนเชิญคุณอาสาค่ะ
มาครับอ่ะเราไปเลยนะครับ นะครับสิบสองท่านนะครับท่านผู้ชมครับดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับใครได้รางวัลกรี๊ดมาเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับหนึ่งสองสาม แล้วก็อย่าลืมด้วยนะครับใครที่ดูรายการอยู่นะครับถ้ารู้ว่าตัวเองได้รับรางวัลครับศูนย์ สอง เก้า สอง หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ สองนะครับเก้า สอง หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้าโทรเข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะท่านผู้ชมครับ
ทางด้านของผู้บริหารของเรานะคะก็ได้แรนดอมรางวัลไปแล้วนะคะเราต้องมารอดูกันว่าท่านสมาชิกท่านใดนะคะที่อยู่ในคุณสมบัตินะ Mutual Income จะได้รับรางวัลกัน สิบสอง ท่านค่ะ
แล้วก็อย่าลืมด้วยนะครับย้ำเบอร์หนึ่งรอบครับเบอร์หลังไมค์ตอนนี้ครับศูนย์ สอง เก้า สอง หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้าแต่ใครยังไม่ได้ดูรายการครับจดอีกเบอร์หนึ่งครับศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ เจ็ด สอง แปด หก หนึ่งและตอนนี้ครับผู้โชคดีออกมาแล้วสิบ้สองท่านครับท่านที่หนึ่งครับคุณอมรรัตน์ฉัตรแก้วสมบูรณ์ครับ
มาแล ว คุณซารุณีเบนแวดาโอค่ะ
ท่านถัดมาครับคุณรัตดาบัวคลี่ครับ
คุณวรินทร์สุวชิระโสพลค่ะ
ท่านถัดมาคุณอุดรและคุณธีรศักดิ์ครับศรีบางพีน้อยครับ
ค่ะท่านต่อมาค่ะคุณมัสยาคุณสัมพันธ์สุวรรณนุชค่ะ
และท่านถัดมาครับคุณจิระวดีจารุการครับ
ผู้โชคดีท่านต่อไปคุณสามารถผู้ดีค่ะ
และท่านถัดมาครับคุณสาโรจน์วันวิภูสิทธิ์ครับ
และท่านต่อไปนะคะคุณจะรอสนะแมตะค่ะ
และท่านถัดมาครับคุณจันพรสุขิตพงศ์ครับ
และท่านสุดท้ายที่เป็นผู้โชคดีในวันนี้นะคะนั่นก็คือคุณแจนิยีแหลมมะนั่นเองค่ะ
และตอนนี้ขออนุญาตค้างแบบนี้ไว้บนหน้าจอท่านผู้ชมครับใครที่เป็น downline upline ครับช่วยกันดูนิดนึงครับว่า upline คุณได้ไหม downline คุณได้ไหมนะครับแล้วโทรแจ้งกันนิดนึงนะครับ
ค่ะ
และเราจะได้ประสานงานกันพูดคุยกันนะครับแล้วก็ใครที่ดูรายการอยู่ตอนนี้นะครับโทรเข้ามาในรายการเลยถ้าคุณเป็นหนึ่งในสิบสองผู้โชคดีครับได้รับรางวัลที่สามครับ หนึ่งหมื่น บาทสิบสองรางวัลครับย้ำหมายเลขหนึ่งรอบครับศูนย์ สอง เก้า สอง หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ สอง เก้า สอง หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้า
ตอนนี้ทางด้านของเจ้าหน้าที่ของเรานะคะก็กำลังที่จะติดต่อกับทางด้านของผู้โชคดีแต่ว่ามีบางท่านนะคะไม่มีข้อมูลในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์เราขอแจ้งไว้ก่อนเลยนะเพราะว่า
ครับ อืม ถูกต้องครับ
upline downline ของท่านเนี่ยอาจจะไปแจ้งให้อีกทีหนึ่งนะคะมีคุณอมรรัตน์นะคะที่ยังไม่มีข้อมูลเบอร์โทรศัพท์ค่ะคุณวรินทร์นะคะคุณอุดรแล้วก็รวมถึงคุณมัสยาด้วยนะคะ
อืม ครับแล้วก็อีกหลายท่านเลยนะครับ อืม โอ้โห
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ
ครับผม นะครับอ่าโอเคอ่ะกลับมากลับมากันแล้วนะครับตอนนี้ท่านผู้ชมหมูตื่นเต้นมาก
ค่ะ อืมนะ
เมื่อสักครู่เป็นไงบ้างคุณใหม่ครับ
ตื่นเต้นครับ
สิบสองรางวัลรางวัลละ
แล้วก็
หนึ่งหมื่น บาท
ดีใจสำหรับคนที่ได้ สิบสอง รางวัลนี้ด้วยนะครับ
ใช่นะคะและตอนนี้เจ้าหน้าที่ของเรานะคะก็กำลังติดต่อไปหาท่านผู้โชคดี
ถูกต้องครับ
ครับ
ยืนยันตัวจริงเสียงจริงกันเลยแล้วจะได้พูดคุยกับทางด้านของคุณอาสาด้วยนะ
ครับ
ถูกต้องครับและตอนนี้ครับทีมงานกำลังติดต่อกลับอยู่นะครับแล้วก็ใครที่รู้ตัวเองว่าเป็นผู้รับรางวัลครับเคลียร์สายโทรศัพท์นิดนึงนะครับเพราะว่าจะมีเบอร์จากทีมงาน
คะ อืม
JCTV โทรไปหรือคุณจะโทรเข้ามารายการก็ได้เพื่อเช็คความชัวร์ครับศูนย์ สอง เก้า สอง หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้า และตอนนี้ครับรู้สึกว่า
คุณประภูมิมาแล้วสายเข้ามาแล้วนะคะแสดงว่าตั้งตารออยู่นั่นเองนะคะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ วจะยกตัวอย่าง ถูกต้องครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รอแป๊บมา
อ่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวรางวัลถัดไปนะครับหลังจากพักชมโฆษณาแล้วนะครับเราจะมีรางวัลที่สองนะครับ
ทีมงานบอกรอแป๊บ
ห้าหมื่น บาทสองรางวัลแล้วก็อีก หนึ่งแสน บาทหนึ่งรางวัลครับ
นั่นนะคะก็คือผู้ที่โชคดีที่จะได้รับรางวัลของเราตอนนี้ติดต่อเข้ามาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ับ สัวัสดี
บ
ต้อนรับเข้าสู่รายการ
ครับ
Lucky Draw นะคะคุณรู้ตัวแล้วใช่ไหมว่าคุณเป็นผู้โชคดีในรายการของเราค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเรียนเชิญคุยกับคุณอาสาเลยค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย อันนี้ชื่ออะไรครับ
คุณซารุณีเบนเวดาโอค่ะ
อืม
อ๋อ จังหวัดอะไรเอ่ยครับ
ค่ะ
มาจากจังหวัดไหนครับ
ปัตตานีค่ะ
โอ้มา
โอ้ อยู่
ไกล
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 เลยที
มาไกล
เลย
เดียว
เป็นสมาชิกครอบครัวจอยคอยมานานแล้วหรือยังครับ
ตั้งแต่ปีห้าสี่ค่ะ
โอ
ปีห้าสี่ก็
้
อืม
สี่ปีโดยประมาณ
ถูกต้องตอนนี้เนี่ยติดตามรายการของเราอยู่หรือว่ามีใครโทรแจ้งว่าเป็นผู้โชคดีคะ
ครับครับ
มีทางลงพอดีไลน์เข้ามาไม่ทันดูพอดีวันนี้วันรายโยด้วยไง
อ๋อ
อืมและใครโทรแจ้งครับเป็น downline หรือ upline ครับ
ยังไม่มีใครโทรมาเลยค่ะ
อ้าวแล้วแล้ว
อ๋อทีมงานโทรกลับไปหา
อ๋อโทรกลับไปตอนนี้แสดงว่ายังไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นผู้โชคดีนั้นดิฉันขออนุญาตใช้โอกาสนี้บอกเลยนะคะคุณเป็นผู้โชคดีจากรายการ
อ๋อ
Lucky Draw เพราะว่าคุณอยู่ในคุณสมบัติที่เรียกว่า เอ็ม ไอ Mutual Income ได้รับรางวัลจากรายการนะคะมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทมอบโชคโดยคุณอาสาค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ส สมัคร เอ็ม ไอ มากี่รหัสแล้วครับ
แรกๆสิบรหัสค่ะนี่เหลือ้ห้ารหัส
โอ เยอะทีเดียวเลย
ค่ะ
และปัจจุบันนี้กี่รหัสครับ
เหลือห้ารหัสค่ะ
ห้ารหัสรักษาไว้ดีนะครับ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
และรู้หรือเปล่าว่าเรามีกิจกรรมแบบนี้กับ
ค่ะ
Lucky Lucky อ่า Lucky Draw ของ
รายการ Lucky Draw ค่ะ
เราแบบนี้
ทราบทราบมาแล้วค่ะ
อ๋อทราบมาแล้วใครเป็นคนบอกอ่ากิจกรรมนี้เอ่ย
อ๋ อ
upline ค่ะ
อ๋อ upline บอก
ครับ
อืม
นะครับยินดีด้วยนะครับ
ครับ
อยากให้คุณนะคะได้พูดความรู้สึกนะคะที่มีอยู่ตอนนี้รวมถึงบอกสิ่งดีๆนี้กับคุณผู้ชมทางบ้านด้วยค่ะ
ค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ทางบริษัทได้มี สิทธิพิเศษในการขายลักษณะนี้ค่ะ ทำให้สมาชิกเนี่ยมีกำลังใจที่จะมีการซื้อสินค้าซ้ำ
อืม
อ๋อ
อืม
นะครับ
คุณใหม่มีอะไรจะพูดกับทางด้าน
อ่านิดนึงครับคุณใหม่ครับ
ก็ เดือนหน้าก็อย่าลืมลงทั้ง พี พี ไอ ทั้ง เอ็ม ไอ นะครับ เพื่อเป็นการรักษาสิทธิ์นะฮะ เรา
อืม
ค่ะ
ก็ได้มีการเล่นกิจกรรมอย่างนี้นะฮะ ต่อเนื่องกันไปนะครับก็ยิ่ง
นะครับ
นะคะ
รักษามากเท่าไหร่
ก็ยิ่งมีสิทธิ์มากเท่านั้น
สิทธิ์นั้นก็เป็นของคุณมากขึ้นเท่านั้นครับ
นะคะนี่คือคำพูดของท่านบริหารผู้บริหารของเรานะคะตอนนี้อย่าเพิ่งรีบวางสายนะคะติดต่อกับเจ้าหน้าที่หลังไมค์ก่อนเพื่อในการแสดงสิทธิ์ในการรับรางวัลนั่นเองค่ะยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณคร
สวัสดีค่ะ
ครับ ครัับ
บโอ้โหตื่นเต้นแทนเหลือเกินนะครับนี่แค่รางวัลเริ่มต้นนะครับ
อืม
หนึ่งหมื่น บาท สิบสอง รางวัลเราก็สุ่มไปแรนดอมไปครับเฉพาะบุคคลที่สามารถติดต่อได้ส่วนใครที่ตอนนี้ดูรายการอยู่หรือว่าเป็น
ค่ะ
upline downline ครับสามารถโทรแจ้งได้แล้วก็แสดงสิทธิ์ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ เจ็ด สอง แปด หก หนึ่ง หรืออยากแสดงความตื่นเต้นหน้าไมค์ก็ ศูนย์ สอง เก้า สอง หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้า เดี๋ยวตอนนี้ครับเราพักชมโฆษณาสักครู่ช่วงหน้าครับรางวัลที่สอง ห้าหมื่น บาท สองรางวัลและ
และ
หนึ่งแสน บาท หนึ่งรางวัลรอท่านผู้ชมอยู่ในตอนนี้พักชมโฆษณากันสักครู่ครับ
สักครู่เดียวค่ะ
เข้ามาในเบรกที่สองของรายการ Lucky Draw
Lucky Draw แล้วก็กลับเข้ามาพร้อมกับความตื่นเต้นนะคะ
กับ
เพราะว่าในเบรกนี้นะคะ เราจะมีการจับแจกรางวัลนั่นก็คือรางวัลที่สองและรางวัลที่หนึ่งนั่นเองค่ะ
โดยเริ่มต้นรางวัลที่สองอย่าลืมด้วยนะครับรอบนี้ ห้าหมื่น บาทจำนวนสองรางวัลแล้วก็ย้ำท่านผู้ชมนิดนึงสำหรับใครที่ดูรายการอยู่นะครับวันนี้ครับยี่สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับเราจับในส่วนของแผน Mutual Income หรือว่า เอ็ม ไอ ครับรักษา พี วี แปดร้อยห้าสิบ พี วี ต่อเนื่องเจ็ดเดือนขึ้นไปแค่นั้นเอง
ถูกต้อง
ง่ายๆและรอบนี้ครับรางวัลที่สองรอท่านผู้ชมอยู่ครับ
เอาละ โดยทางด้านของคุณอาสาหัชรีระหานะคะ ก็ยังคงอยู่กับเราและก็ยังคงที่จะเป็นผู้มอบโชคให้กับผู้โชคดีที่ได้รางวัลที่สอง
ครับ
ห้าหมื่น บาทนะคะกี่รางวัลคุณ
สองรางวัลครับ
คุณอาสาพร้อมหรือยังคะ
ครับพร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้ว
ไปเลยครับกล้อง
เชิญค่ะ
มาเลยครับ ห้าหมื่น บาทจำนวนสองรางวัลครับ ห้าหมื่น บาทจำนวนสองรางวัลครับ นะครับ ห้าหมื่น บาทสองรางวัลผู้โชคดีจะเป็นใคร
ไป
ไปเลยครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับดูกันอยู่ทั่วประเทศลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เรียกได้ว่านะท่านผู้บริหารของเราถึงขั้นยิ้มเลยนะ
ถูกต้องครับ
รางวัลยิ้มกับคุณ อารมณ์คุณหรือว่ายิ้มกับผู้ที่โชคดีก็ไม่รู้นะ
รวมกันครับรวมกันมามาเรียบร้อยแล้วครับคุณเตชิตาครับผู้โชคดีท่านที่หนึ่งครับคุณ
นะ ค่ะ
กรชนกจันหอมครับ
คุณกรชนกจันหอมนะคะ
กรชนกจันหอมครับ
และท่านต่อไปค่ะ คุณกรณิตทวีกิจการเย้
เย้ ไม่ใจว่าดูรายการตอนนี้อยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวทีมงานจะติดต่อกลับไปครับคุณกรชนกจันหอมและอีกหนึ่งท่านครับคุณกรณิตทวีกิจการนั่นเองครับ
ถูกต้องนะคะ ทั้งสองท่านนะคะ มีเลขเบอร์โทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ
ขึ้นอยู่กับว่าท่านดูรายการของเราอยู่หรือเปล่า หรือว่าเจ้าหน้าที่จะติดต่อได้หรือเปล่านั่นเองนะคะ
โอ้โหตื่นเต้น ครับ นี่ครึ่งหมื่นครึ่งแสนนะคุณเตชิตานะ
ใช่ค่ะ
ห้าหมื่นบาทจำนวนสองรางวัลครับ
ถูกต้องนะคะสำหรับรายชื่อทั้งสองท่านนี้นะคะ ท่านใดที่เป็น upline downline หรือว่ารู้จักนะคะ รีบติดต่อเจ้าตัวด่วนเลยนะ
นี่แค่รางวัลที่สองยังตื่นเต้นขนาดนี้ครับรางวัลที่หนึ่งครับหนึ่งแสนบาทรอท่านผู้ชมอยู่ครับ
ดิฉันก็แอบดีใจไปด้วยนะคะ แล้วก็แอบอยากได้ไปด้วยเลยนะ
ครับโอ้ยเอาไหมคุณ
<laughs> อยากได้
คนละครึ่งแหมไม่ได้แหมต้องเป็นสมาชิกบริษัท
เออ
Joy and Coin Corporation จำกัดอย่างเดียวถึงจะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลแบบนี้แล้วก็วันนี้ครับเฉพาะ Mutual Income หรือว่าในส่วนของ เอ็ม ไอ นั่นเองครับ
แน่นอนค่ะ ผู้ที่ได้ลุ้นรับรางวัลนะคะ ต้องเป็นผู้ที่มุ่งมั่นตั้งใจในการทำธุรกิจ Joy and Coin นะคะ เพราะว่าต้องรักษายอดอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ พี วี ติดต่อกัน เจ็ด เดือน ซึ่งนี่ก็คือการคืนกำไรให้กับคนขยันแบบคุณนั่นเองค่ะ
กับ และก็อย่าลืมด้วยตอนนี้นะครับคุณกรชนกนะครับจันหอมและอีกหนึ่งท่านครับคุณกรณิตทวีกิจการนะครับถ้าดูรายการอยู่นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับทีมงานจะโทรเข้าไปหานะครับและตอนนี้นะครับอ่ามาเราพร้อมกันแล้วครับ
อ้าวนะคะ
มาไม่แน่ใจว่าสายพร้อมหรือเปล่าเอ่ยนะครับเราอยากพูดคุยกับผู้โชคดีนะครับทั้งสองท่านเหลือเกินครับบุคคลที่ได้รับรางวัล ห้ ห้าหมื่น บาทครับ
สำหรับสองรางวัลนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณทางด้านของผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ JCTV อีกครั้งนะคะ คุณอาสาหัชรีละหาที่เป็นผู้มอบโชคนั่นเองค่ะ
ครับผม
ใช่นะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าอีกสักครู่หนึ่งนะครับเราจะมีรางวัลใหญ่นะครับรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งแสนบาทนั่นเองครับ
แจกกันจริงนะคะ แล้วก็แจกไปแล้วหลายต่อหลายรางวัลเลยทีเดียวนะคะ
และสายมาแล้วคุณเตชิตา
เอาละค่ะสำหรับผู้โชคดีที่โทรเข้ามานะคะ เราเปิดรับสายเลยดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ับ สวัสดีคัรับ
บ
เย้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 เย
ชื่อคุณอะไรค้รับ
ชื่อกรชนกจันหอมค่ะ
คุณกรณ์ชนกจันหอมเมื่อกี้ผมอ่านผิดเลยผมจำได้เลย
คุณกรชนก ถูกต้อง คุณกรชนกทราบหรือยัง
ครับ
<laughs>
คะว่าตัวเองเป็นผู้โชคดีในรายการ Lucky Draw ค่ะ
โอ้ยังไม่ทราบเลยค่ะ ตอนนี้ขนลุกหมดแล้วค่ะ
เอาล่ะ ว้า
แล้วทำอะไรอยู่ตอนนี้ทำอะไรอยู่
วนะคะ
<laughs> ตอนนี้กำลัง จะไปส่งปุ๋ยค่ะ
โอ้ส่ง
เอาล่ะ
โอ้ยโชค
ปุ๋ย
ค่ะ
ดีเลยวันนี้
กำลังจะไปส่งปุ๋ยดิฉันขออนุญาตบอกในรายการตอนนี้เลยนะคะ ตอนนี้เสียงของคุณกระจายไปแล้วทั่วโลกเลยนะคะ คุณเป็นผู้โชคดี
ค่ะไปส่งปุ๋ยของจอยแอนคอยค่ะ
ถูกต้องในการได้รับรางวัล
ครับ
ห้าหมื่น
<laughs>
บาท โดยการมอบโชคจากคุณอาสาหัชรีละหาร และอยากให้คุณกรชนกนะคะ พูดคุยกับทางด้านของคุณอาสาเลยค่ะ
เรียนเชิญเลยครับ
ได้ค่ะ
ครับ คุณกฤชนกอยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่ฉะเชิงเทราค่ะ แต่ตอนนี้มาซื้อบ้านที่กรุงเทพอยู่สายไหม
อ
โอ
ค่ะ
อืม
ืม
้แล้วทำจอยคอยมานานยังฮะ
ก็หลายปีแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเพิ่งจะมาตั้งอกตั้งใจก็ประมาณปีสองปีนี้แหละค่ะ พอดีจับ
ตั้งใจ
อืม
ตัวเกษตรอยู่
แป๊บเดียวได้โชคเลย
ใช
ค่ะ
ถูกต้องนะครับพอตั้งใจแล้วชีวิตเปลี่ยนยังไงบ้างครับ
่
ครับ
โอ้เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยค่ะ พอดีตอนนี้มีบุตรสองคนก็ ไม่ต้องไม่ต้องหาค่าเทอมแล้วค่ะ
โอ
โอ
คุณสมชายท่าน
โอ้โห
้ยดีใจด้วย
ท่านสมชาย
้
ดีใจด้วยนะฮะ
ท่านจ่ายให้บ่อยเลยค่ะ
นะดิฉัน
ค่ะ
ครับ
เออ
นะครับ
<laughs>
แล้วรู้หรือเปล่าว่าเรามีกิจกรรม Lucky Draw
ทราบค่ะ
รู้ได้อย่างไรครับ
อ๋อติดตามตลอดเลยค่ะ เพราะว่าดิฉันเข้าสาขารัชดาประจำค่ะ
อ๋อน่ารักม
อ๋อ
อ๋อ
นะคะ
ากๆ
ครับ
อยากให้บอกความรู้สึกตอนนี้นะคะ
<laughs>
รวมถึงสิ่งดีๆที่คุณได้รับจากบริษัทจอยคอยให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้ชมกันค่ะ
ตอนนี้นะคะ ก็ตัวร้อนไปหมดแล้วค่ะขนลุกไปหมดแล้วค่ะ
เออ
ดีใจมากๆ
ค่ะ
ครับ
เลยค่ะ
ค่ะ
ครับยังไงก็ดีใจด้วยแล้วเอ่อลง
ครับ
เอ็ม ไอ ไปกี่รหัสครับรอบนี้
ก็ลงทั้งหมดก็ประมาณแปดรหัสค่ะ ประมาณค่ะ
อ
อ๋อ ครับก็
ืม
ค่ะ
อย่างที่บอกครับยิ่งลงเยอะก็ยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นเยอะนะฮะ
ค่ะค่ะ
สำหรับในเดือนหน้าเนี่ยเราก็ยังจับกันอยู่ อยากจะฝากไปถึงเพื่อนๆหรือว่าสมาชิกทางบ้านด้วยว่า ยิ่งยิ่งลงเยอะเท่าไหร่นะฮะโอกาสของคุณก็มี
อืม
ยิ่งเยอะมากเท่านั้น
ภาพเพียบเท่านั้น
ค่ะตอน
ต้อง
นะครับ
ตอนนี้ก็มีมีอยู่แล้วในกำมือเนี่ยก็ประมาณหกสิบกว่ารหัสค่ะทั้งบ้าน
ว้าว
โอ้
เลยค่ะ
โอ
โห
ค่ะ
้
นี่
นะคะ นี่
เหมา
<laughs>
คือถูกต้องนะคะ
ทีเดียว
นี่คือ
ค่
ครับ
สิ่งที่คุณได้รับจากการที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจทำงานนะคะ
ะ
ครับ
และนี่ก็คือเรียกได้ว่าเป็นการคืนกำไรให้กับคนขยันแบบคุณยินดีด้วยจริงๆนะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณ
ครับ
แล้วก็อย่าเพิ่งรีบวางสายค่ะ
มากนะคะขอให้
เชิญค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ขอให้เอ่อจอยแอนคอยอยู่กับเราตลอดไปตลอดชั่วลูกชั่วหลานเลยอะค่ะ
อ๋อ
ได้เลย
โอเคขอบคุณ
ครับครับ
ครับ
ค่ะ
ผมขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากเลยคร
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณ
ับ
ค่
ครับ
ะอ
โอ้โ
ะ
ย่าเพิ่งรีบวางสายนะคะติดต่อเจ้า
ห ครับ
ค่ะ
หน้าที่หลังไมค์ในการแสดงสิทธิ์รับรางวัลด้วยค่ะ ยินดีด้วยค่
มาที่รางวัลถัดมาหรือว่าจะมีสายผู้โชคดีท่านที่สองหรือเปล่าครับถ้าไม่มีเราจะไปที่รางวัลที่หนึ่งนะครับ
มีหรือเปล่าเอ่ย
หนึ่งแสนบาทจำนวน
คุณที่ฉันตื่นเต้น
หนึ่งรางวัล
ครับ
เออ
ตอนนี้นะครับทีมงานบอกแล้วว่าเข้ารางวัลที่หนึ่งเลยคุณเตชิตาครับ
นั่นแหละค่ะตอนนี้ต้องถามคุณอาสาก่อนรู้สึกยังไงบ้างคะกับรางวัลที่หนึ่งที่จะแจกไปตอนนี้ตื่นเต้นไหมคะ
อืม ครับ
สำหรับคนที่ได้รางวัลที่หนึ่งก็สุดยอดอยู่แล้วนะฮะหนึ่งแสนบาทนะครับ
ถูกต้องครับ
ใช่
มันก็เป็นเงินไม่ใช่น้อยเลย
ถูกต้องครับ
เออ
นะฮะก็สำหรับคนที่ได้เนี่ยก็ขอให้ มีความสุขการใช้เงิน
น
อ่
นะ
ะมีความ
า
ครับ
สุขกับการใช้เงิน
อ่ะถ้าพร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ
เชิญเล ย
ไปเลยครับ หนึ่งแสนบาทหนึ่งรางวัล ถ้าพร้อมแล้วไปครับ
ไปเลย
โอ้โห ดีใจแทนครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้กำลังแรนดอมจับรางวัลที่หนึ่งครับมูลค่า หนึ่งแสนบาทสำหรับสมาชิกระดับ เอ็ม ไอ เชิญคุณใหม่ครับ
และผู้ที่ได้รับรางวัลเดี๋ยวเราให้คุณใหม่เป็นผู้ประกาศเลยดีกว่าไหมคะ
นะครับรหัส เอ เก้า เก้า ศูนย์ สาม สี่ สี่ หนึ่งนะคุณพลอยรัตนพันธ์นะครับ
คุณพลอยรัตนพรเป็นผู้โชคดีค่ะ
เย้ นะครับโอ้โห
ดีใจดีใจด้วยจริงๆนะคะท่านเป็นผู้โชคดี
เดี๋ยวท่านผู้ชมครับตื่นเต้นมากๆนะครับเดี๋ยวทีมงานนะครับกำลังจะติดต่อกลับนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับเราจะพูดคุยกันก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรอย่างไรบ้างและนะครับตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับอยากพูดคุยเหลือเกินครับ
ค่ะ อ่านะคะและผู้ที่โชคดีวันนี้เราก็รู้กันไปแล้วนะคะว่าเป็นท่านใดแน่นอนค่ะทุกๆท่านที่รับชมรายการของเราอยู่บางท่านสมหวังบางท่านผิดหวังแต่อยากจะบอกว่าไม่ว่าท่านจะได้รับรางวัลในรายการหรือไม่นะคะแต่สิ่งที่คุณได้รับคือโอกาสดีๆจากบริษัท
ครับ
Joy and Coin แน่นอนค่ะ
และก็ผมพยายามย้ำอยู่เรื่อยๆนะครับว่าใครที่ยังไม่เคยเปิดโอกาสให้ตัวเองครับบริษัท Joy Coin Corporation จำกัดนะครับเรามีสิ่งดีมาฝากท่านผู้ชมใครที่เป็นสมาชิกแล้วนะครับพลิกโอกาสจากหน้ามือเป็นหลังมือจากดินเป็นดาวนะครับหลายคนยังไม่เคยมีโอกาสลองเปิดโอกาสให้ตัวเองรับรองว่าความสุขจะเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนครับ
เอาละค่ะสำหรับผู้โชคดีของเราวันนี้ณตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะโทรหาได้นะคะแต่ว่าเราก็ได้ผู้โชคดีไปทุกๆท่านแล้วก็ทุกๆรางวัลแล้วด้วยก่อนที่เราจะปิดรายการไป
ครับ ครับ
วันนี้นะคะเรามีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับงานยิ่งใหญ่ในรอบปีนะคะที่เกิดขึ้นนะคะอยากให้ทางด้านของคุณอาสานะคะเป็นผู้ที่ชี้แจงแล้วก็ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับ
ครับ
งานที่เกิดขึ้นครับ
งานงานที่จะเกิดขึ้นนี้
อาทิตย์นี้ครับยี่สิบเจ็ดกันยายนเรียนเชิญเลยครับ
งานอะไรคะ
ก็สำหรับงานอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด นี้นะครับเป็นงานภูมิภาคนะครับสำหรับภาคอีสานนะฮะถ้าใครเคยไปงานใหญ่ของเราก็ที่เมืองทองนะฮะคล้ายๆกันแต่ว่าเราจะจัดเป็นไซส์เล็กนะฮะจะมีคนที่ประสบประสบความสำเร็จของ
ครับ อืม
Joy and Coin มาแชร์ประสบการณ์นะคะ
ครับ
ค่ะ
ชีวิตเปลี่ยนผันยังไงนะครับเรามีบูธสินค้า
อืม
มากกว่าหลาย
เยอะแยะมากมาย
ค่ะ
เยอะแยะมากมายฮะซัพพลายเออร์ก็มาร่วมงานของเรานะครับ
ครับ อืม
เรามีกิจกรรมพิเศษแจกของรางวัลนะครับของก็ลดราคาโปรโมชั่นพิเศษอีกเช่น
ครับ อืม
ค่ะ
เคยนะฮะ
อ๋อ เรียกได้ว่าเป็นการเปิดโอกาสทางธุรกิจ
แล้วก็ ถูกต้อง
ค่ะ แล้วก็นำสินค้าที่ร่วมจอยกับบริษัท จอยแอนด์คอย มาจัดแสดงกันด้วย
ถูกถูก สำหรับคนที่อยากช้อปปิ้งนะฮะมาบริโภคสินค้าเราก็เชิญชวนให้มานะฮะมี
ครับ
ค่ะ
offer พิเศษ
อืม
อืม
สำหรับคนที่มีผู้มุ่งหวังมีสมาชิกอยากจะ
ครับ
มาร่วมธุรกิจกับเราก็สามารถพามาได้มาดูว่าเขาทำยังไง
ค่ะ
ครับ
อืม
เขาประสบความสำเร็จยังไงนะมีบอกอย่างนี้ท้ายสุดนะฮะก่อนที่งานจะเลิกเรามีคอนเสิร์ต
อืม วันนี้
ว้าวคอนเสิร์ตของ
อ่า
รอบนี้ใครมาครับคุณใหม่
ใครเอ่ยคะ
อ่าเป็นกระแตกระต่าย
ครับ โอ้กระต่ายกระต่ายจากค่ายอาสยามนั่นเองนะครับ
กระแตกระต่าย
ครับครับ
สองพี่น้องคนนี้บอกว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนครับ
ก็จะมี
จัดขึ้นที่ไหนคะ
ที่เซ็นทรัลฮอลล์ขอนแก่นก็คือเซ็นทรัล
อ่า
อืม
พลาซ่านะครับ
แล้วเวลาเริ่มงาน
เวลาเริ่มงานก็จะอยู่ตั้งสิบเอ็ดโมงถึงหกโมงเย็นครับ
ค่ะ
อืม
ครับ
นะคะเหล่าท่านสมาชิกนะคะ
นะครับ
รวมถึงท่านใดที่สนใจในธุรกิจ Joy and Coin ที่อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นหรือว่าจังหวัดใกล้เคียง ณ ตอนนี้โอกาสมาถึงท่านแล้วนะคะนำพาผู้มุ่งหวังของท่านนะคะ มาดูภาพความสำเร็จให้เขาได้เชื่อมั่นในธุรกิจของเราว่าธุรกิจของเรามีดีอย่างไรค่ะ
ครับ
แล้วก็บอกนิดนึงครับสำหรับใครอยู่พื้นที่ภาคอีสานนะครับเรียนเชิญได้ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งเราจะจัดงานครั้งนี้ขึ้นมานะครับเพื่อนำผู้ประสบความสำเร็จนะครับมาบอกถึงประสบการณ์ว่าเขาผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรมาบ้างก่อนจะมายืนตรงนี้ได้ ทุกคนครับล้วนมีโอกาสแต่ใครจะเปิดโอกาสให้ตนเองนะครับนี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่บริษัทจอยคอยคอร์ปอเรชั่นจำกัดพยายามเปิดโอกาสให้ทุกท่านทั่วประเทศครับเอาง่ายๆแค่เปลี่ยนการซื้อของมาซื้อของกับเรารับรองว่าทุกครั้งที่คุณใช้จ่ายมีเงินเข้ากระเป๋าแล้วก็กิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นตลอดทั้งปีอย่างแน่นอนครับ
อืม แน่นอนค่ะ และท่านใดนะคะที่พลาดการรับชมรายการสดของเราวันนี้นะคะ ติดตามได้ทางด้านของ Facebook YouTube ต่างๆนะคะ รวมถึงรายการ เจ ซี News ที่จะต่อจากรายการตรงนี้นะคะ เราก็จะมีภาพบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วย ท้ายนี้ดิฉันอยากจะขอให้ทางด้านของคุณอาสานะคะ พูดถึงคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านในการปิดรายการด้วยค่ะ
ครับสำหรับรายการนี้นะฮะเป็นกิจกรรมที่เราคืนเหมือนมอบความสุขให้กับทางผู้ชมทางบ้านนะฮะแล้วก็ผลตอบแทนให้นะเป็นพิเศษนะครับแล้วก็อยากจะได้รางวัลนี้นะครับเพียงให้คุณสมัคร
ครับ
เอ็ม ไอ M เอ็ม ไอ และ พี พี ไอ นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ต่อเนื่องอาจจะกี่รหัสก็ได้นะฮะแต่ก็สมัครเยอะก็อย่างที่เห็นฮะมี
อืม มีสิทธิ์เยอะ
อืม
สิทธิ์เยอะนะ
ถูก
ค่ะ
ครับ
ต้องครับ
ก็ท้ายสุดแล้วก็อยากจะให้ทุกคนมีความสุขนะฮะแล้วก็มาร่วมงานภาคอีสานของเรากิจกรรมมากมายของรางวัลอีกเพียบนะฮะ
อืม
ค่ะ
ที่แจกแจกอยู่วันนี้ยังไม่ได้ครึ่งที่แจกที่
อืม
โอ้โห
ภาคอีสานเลยนะฮะ
ว้า ว
ต้องไปดูกันนะครับ
นะฮะ
ใช่
ยี่สิบเจ็ดกันยายนนี้นะครับเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นสิบ
ขอนแก่นครับ
นะคะ
เอ็ดนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกานั่นเองนะก็อย่าลืมด้วยครับท่านผู้ชมท่านไหนที่สนใจอยากชมรายการ JCTV ก็
ค่ะ
สอง ช่องทางครับ ดับเบิลยู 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 ดอท JCTV ไทย ดอท คอม แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางครับดาวน์โหลด Application ครับ JC MCommerce ครับและก็ใครอยากติดตามครับรายละเอียดผู้โชคดีก็ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ครับ เจ ซี Broadcast นะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ครับ เวิลด์ เจ ซี แล้วก็ครั้งหน้าเจอกันครับกับรายการ Lucky Draw ครับแปด
ค่ะ
ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สลับ Party Plan Income ครับ
ถูกต้อง
สิบห้านาฬิกาจนถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณครับ
ท่านที่ผู้โชคดีนะคะ อย่าลืมแสดงสิทธิ์ของท่านตรงนี้เราต้องขอย้ำเลยเพราะว่าวันนี้เราประกาศรายชื่อผู้โชคดีจนครบแล้วนะคะ ขอย้ำเบอร์อีกครั้งค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ เจ็ด สอง แปด หก หนึ่ง นะคะ ภายในเที่ยงคืนของวันนี้เท่านั้นนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ รายการนี้เราหวังว่าเราจะเป็นกำลังใจให้กับผู้แทนจำหน่ายอิสระทุกท่าน ที่สนับสนุนการบริโภคอย่างต่อเนื่องผ่านรายการส่งเสริมการขายต่างๆของบริษัท วันนี้รายการ Lucky Draw ของเราหมดเวลาลงแล้ว ดิฉันเตชิตานะคะ รวมถึงคุณภาคภูมิและที่สำคัญนะคะ ทางด้านของคุณอาสาก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่อีกครั้งวันที่ แปด ตุลาวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ